สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูอีกมุมหนึ่ง มุมหนึ่งของ วาย เอ็น สิบห้า นะครับ หรือว่ารถขุด kobelco sk200-10 รุ่น สิบ ถือว่าในเมืองไทยนี่ได้รับความนิยมนะครับ สโลแกนน้ำมันประหยัดน้ำมันเป็นเลิศนะครับ ห้าฟันนะพี่น้องบุ้งกีห้าฟัน อ่ะ หัวปลาดุกมาครับหัวปลาดุกมา ดูกันจะๆหน่อยครับบุ้งกี ว่าค่ายไหนจะสวยพี่น้องดูเอานะครับเพราะผมลงไว้เยอะ ต่อไปจะถ่ายบุ้งกีให้ดูทุกค่ายเลยครับไม่ว่าจะเป็นดูซานวันโว ซันเวิร์ดซันนี่ครับ โกเบแคท ฮิตาชิ เดี๋ยวผมจะถ่ายใกล้ๆให้ให้ดูนะครับทุกค่ายเลย ว่า บุ้งกีนั้นมีความแข็งแกร่งขนาดไหน หรือว่าสวยขนาดไหนนะพี่น้องดูเอานะ โอ้ยแดดก็แรง แรงแดดแรงเหลือเกินแม่เอ๊ะทำไมพูดผิดพูดถูกวันนี้ ลิ้นมันพันนะพี่น้องนะ เออ สงสัยจะไม่ได้จวดแล้วล่ะ โออิชินะครับร้อนๆนี่ต้องโออิชิแม่ <laughs> หรือว่าชาเย็นๆนะพี่น้องจัดไป แม่คนขับนี่ฟังเพลงเลย ในห้องก็จะมีแอร์มีเครื่องเสียงฟังนะพี่น้องนะครับ เราก็จะมีน้ำ วาง ขวดน้ำไว้ดื่ม โอ้บุงกีนั่นเปรี้ย ต้องหลบฝุ่นนะพี่น้องฝุ่นเยอะมาก นะครับ ความเร็วก็ยังโอเคครับ คนขับก็ เอฟ ซี ชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้ เดี๋ยวต้องเอาติ๊กเกอร์ให้เขาหน่อยครับ ลืมลืมอยู่ในรถ เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ให้เป็นของขวัญปีใหม่หน่อย นี่ครับดูบุ้งกีใกล้ๆ โอ้ดินสวยครับ ดินนี่งามอีหลีพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยครับ สัญญาณออกไปแล้วโซ่ตัวนี้ โอ้ใส่กระบะมาใหม่น่าจะสองสี่ศูนย์นะพี่น้อง อือหือ คุณ คุณคลุ้งเลยพี่น้อง อ่ะ วิดีโอแรกก็บอกสเปคไปแล้วนะ เดี๋ยวจะบอกอีกพี่น้อง นะครับรุ่นนี้ สี่ล้านต้นๆนะพี่น้องไปคุยเอา เจ้า Mark Ten เนี่ย น้ำหนักยี่สิบเอ็ดตันนะครับ เป๊ะเลย นะครับโอ้ว่าแล้วก็คุยคุยตระกูล kobelco ให้ฟังหน่อยตั้งแต่ Mark Two Mark Three Mark Five นะครับ Mark Six <laughs> โอ้ ปุกกี้ดิเกือบมาฟาดหัวชาติ เจริญทรัพย์ครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆเลยพี่น้องนะ อืมเดี๋ยวหลบหน่อย บางทีพลาดพังมาในเรียบร้อยนะพี่น้องเพราะว่าเครื่องจักรหนัก Mark Two ก็ แม่ Mark Two Mark Three นี่โด่งดังกันนะพี่น้องนะ จนมาถึง Mark Ten นะ Mark Five Mark Six แล้วก็ Mark Eight นะครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม โอ้หลายตัวนะ ออกมานะพี่น้อง แต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วครับรุ่นสิบเลยนะ kobelco ถ้าเป็นเหมืองแร่แถวหรือว่าภูเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีครับค่ายนี้นะ ในเมืองนอกครับหรือว่าเมืองไทยนะครับ เจองานภูเขางานหินนี่ เขาจะไม่ค่อย <laughs> ถนัดเท่าไหร่นะนะครับ แต่ถ้าเจอดินอ่อนๆเนี่ยยกให้เขานะครับ หรือว่าจัดจ้านครับ โอ้รอบเครื่องอยู่ประมาณ สองพัน ครับ สองพัน รอบต่อนาทีนะลืมบอก อ่าปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี แต่ว่าไอ้เจ้าดูซานนะครับเจ้าดูซานตัวใหม่นี่ใช้ เค ห้า วี น้องนะครับใช้ เค ห้า วี เลยเพิ่มความแรงมาอีกครับ เค ห้า วี หนึ่งหนึ่งสอง ไอ้ดูซาน ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ เอ นะครับ ดูซานใช้เครื่องดูซานนะครับตอนนี้ไม่ได้อ่าจะเป็นดูซานนะ ใช้เครื่องดูซานเลยครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้อะไรอิซูซุได้หรือเปล่านะครับสำหรับดูซาน ตัวใหม่ แต่เจ้านี้นี่ Mark สิบนี่ใช้ฮีโน่ครับ ฮีโน่ สี่สูบเทอร์โบ common rail ครับ อันจะมีหัวฉีดแค่สี่หัวนะพี่น้องทำให้ประหยัดน้ำมันตรงนี้แหละสี่สูบกับหกสูบนะ นะครับ อ่ะออกตัวแล้วครับ ยาวไปครับพี่น้อง งานนี้ อ้าว โอ้นี่สูตรสูตรสูตรตะจอยพี่น้องบักจอย อาจารย์จอยครับ เอ๊ะมัวเปล่าเนี่ย โอเคชัดเนาะชัดไหม เจอแสงน้องเจอแสง ตอนนี้แดดร้อนมากครับผมยืนนี่เหงื่อซิบๆเลยพี่น้องนะ ถือว่าจัดครับ อ๋อเขาเคลียร์เคลียร์หน้าดินให้นะครับ เออดีกันนะ โซ่เซอร์ยังอยู่เต็มครับเออลืมถามว่ากี่ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวแอบนะครับพี่น้องแดดมันส่องมาเนี่ยทำให้มืดเลยนะ ทำให้การถ่ายวิดีโอนี่มืดเลย ถามว่าถ้าดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ แปดแสนนะพี่น้อง ส่งเท่าไหร่ง่ายๆครับ ส่งว่ารถก็รถขุดนี่ล้านละ สองหมื่น นะ ถ้าสี่ล้านก็ แปดหมื่น นะพี่น้อง นะครับ ส่งประมาณ แปดหมื่น ถ้าคุณวางท้ายนะครับวางท้ายตัดท้ายไป ส่งเดือนละ แปดหมื่น ก็ วันเท่าไหร่วันละ สองพัน กว่านะพี่น้องนะครับ วันละ สองพัน สองพันแปด นั่นแหละครับ ใช่ไหม อ่ะ สองพันเจ็ด นะครับ สองพันหก สองพันเจ็ด อันรถใหญ่ๆงี้ไม่เหมาะไม่เหมาะกับการ บางทีขุดดินขายนะพี่น้องเพราะว่า เขาจะทำส่วนใหญ่จะทำงานงานใหญ่นะครับ ลอกอ่างใหญ่ๆอ่างเก็บน้ำอะไรเงี้ยครับหรือว่าลอกคลองนะครับ แต่ว่าลอกนาเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ มันจะเข้าเนื้อนะพี่น้อง <laughs> นะครับเพราะว่า บางทีนี่ เสียเวลา แต่อย่างว่าก็ ถือว่าไม่ไม่รุ่นนี้ไม่ค่อยจะเปลืองเชื้อเพลิงเท่าไหร่นะ วันละสามพันนี่ เต็มที่ก็สามพันห้าเนี่ยถือว่าไม่เท่าไหร่น้องนะ นะครับ แต่ถ้าเจอแข็งนี่ ก็ต้อง ว่ากันไปครับ ถ้าเจาะแข็งนี่จะสู้ Super เอ็กซ์ เอ็ม ไม่ได้นะครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม จะแรงกว่า นะครับแต่ว่าเขาจะประหยัดน้ำมันกว่านะครับ หรือว่า Mark X Mark X นี่แรงกว่านะนะครับ แต่เรื่องประหยัดนี่ยกให้เขา โอ้หลบก่อน คุณกระจายเลยพี่น้อง ร้อยห้าสิบสองแรงม้านะครับ เครื่องสี่สูบเทอร์โบของมันเร็ว กล่องหลังนะครับมีกรองแก้ว อาริยะก็มีศูนย์ service หรือว่า พี เอ็ม นะครับศูนย์บริการอยู่ประมาณทั่วไทยเนี่ยประมาณ ประมาณยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าแห่งนะประมาณ ประมาณยี่สิบเก้านะพี่น้องแต่ว่าแคทนี่มีอยู่ประมาณสามสิบนะครับ ศูนย์บริการก็ถือว่า อ่าโคโมสุก็เยอะนะครับพอๆกันสามค่ายนี่ ถือว่าการบริการที่ มีศูนย์เยอะนะครับเยอะสำหรับรถขุด โอ้ เสียงอะไรเมื่อกี้ โอ้ รีวิวไปรีวิวมาสิบสองนาทีพี่น้อง รอรถครับรอรถ ยังเปรี้ยเลยโอ้ขึ้นลำบากพี่น้อง เดี๋ยวดูฝีมือกันลอกนาหน่อยนะ นี่ครับ ฝีมือโคตรๆเลยพี่น้องดูนะ ไม่ว่าอาจารย์กบลอก ลอกงามแล้วนะ เจออาจารย์จอยเข้าไปนี่เรียบร้อยเลย ถือว่าโคตรเซียนกันครับนี่ ลอกนานะพี่น้องนี่ เอาหน้าดินมาโปะให้ด้วยครับนี่ สวยงามครับสวยงาม ตามสเต็ปของอาจารย์จอยนะครับ นี่ เปรี้ยเลยพี่น้องนี่ไม่มีที่ติเลย เจ้าของนายกนิ้วให้เลยครับ โอ้ เจ้าของนาให้ลอกประมาณ สิบห้าไร่ได้ครับ หรือสิบไร่ประมาณสิบกว่าไร่นะพี่น้อง ก็วิดีโอชุดนี้รถจอดนะผมชาติ เจริญทรัพย์ต้องขอตัวก่อนพี่น้อง นะครับ ก็ฝาก เข้าไปดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ด้วยนะครับมีหลากหลาย เฮฮาปาร์ตี้ไปพี่น้อง โอ้เดี๋ยวไปหา คอแห้งพี่น้องคอแห้งไปหาโอชิกินก่อนนะครับ อ่ะฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ